สวัสดีครับ DIY KASET วันนี้นะครับจะพาท่านมา ดูนะครับข้อแตกต่าง ระหว่างพื้นที่ที่ใช้แหนแดงนะครับปลูกแหนแดงคลุมหน้าดินนะครับในพื้นที่นาข้าวอย่างนี้นะครับนี่นะครับ กับนะครับพื้นที่ที่เราไม่ได้ใช้ แหนแดงนะครับคลุมหน้าดินนะครับตรงพื้นที่ที่เราใช้นะครับแหนแดง คลุมหน้าดินนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าข้าวนะครับ ยังมีความเขียวอยู่ทั้งที่อายุก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ วันนะครับซึ่งใกล้จะพอในการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็ยังมีความเขียวอยู่เลยนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับใช้แหนแดงคลุมหน้าดินหมดเลยครับนะครับนี่ครับ แหนแดงเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับตรงพื้นที่ที่เราไม่ได้ใช้แหนแดงคลุมหน้าดินนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรอันนี้นะครับอันนี้รวงข้าว นะครับก็ ยังเขียวอยู่เลยครับนะครับตั้งแต่ปลายรวงขึ้นมานะครับส่วนใหญ่ก็ยังเขียวอยู่หรือไม่ก็ถ้ามีเหลืองบ้างก็นะครับ เหลืองมานิดหน่อยนะครับยังมีความเขียวอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะไปดู ตรงพื้นที่ที่เราไม่ได้ใช้แหนแดงนะครับ ข้าวก็จะมีความเหลืองมากกว่านี้เดี๋ยวไปดูกันครับ ทีนี้เรามาดูนะครับพื้นที่นานะครับที่เราไม่ได้ปลูกแหนแดงคลุมหน้าดินนะครับนี่นะครับตรงหน้าดินนะครับไม่มีแหนแดงนะครับจะสังเกตเห็นว่าข้าวนะครับเหลืองกว่า นะครับเหลืองกว่า พื้นที่นาที่เราปลูกแหนแดงคลุมหน้าดินเอาไว้นะครับฉะนั้นแหนแดงเนี่ยจะมีประโยชน์คือการตรึงไนโตรเจนนะครับ คือมันมีโพรงอากาศที่ตรึงไนโตรเจนแล้วก็ทำให้ข้าวมีความเขียวอยู่นะครับเขียวได้นานกว่าพื้นที่ที่ไม่ได้ปลูก แหนแดงนะครับเนื่องจากว่าเรานะครับเลี้ยงเป็ดในนาข้าวส่วนนี้จะใกล้คอกเป็ดนะเป็ดก็จะขึ้นมากินแหนแดงนะครับหว่านลงไปเท่าไหร่ก็หมดนะครับก็เลยไม่มีแหนแดงเหลือก็ทำให้ข้าวเนี่ยนะครับเหลือง นะครับสุกไวกว่าพื้นที่นาที่นะครับเรา หว่านแหนแดงเอาไว้นะครับ